บางที โลกนี้มันก็ไม่ค่อยยุติธรรมกับเราเท่าไหร่เลย ผมคิดว่าเราต่างก็อยากมีครอบครัวที่มีความสุขเท่านั้นแหละ แต่ว่า พ่อของผม
อ้าว
พ่อของผม
ตื่น
ไม่ค่อยจะยอมเข้าใจอะไรสักเท่าไหร่หรอก
มันสายแล้ว
บางทีเราทำงานกลับมาเหนื่อยๆ วันหยุดก็อยากจะนอนตื่นสายๆบ้าง
ตื่น ตื่นแล้วมันสายเอ้
โอ้ยอะไรอ่ะพ่อ
ย
วันหยุดของผมผมขอนอนตื่นสายหน่อยนี่
มันสายแล้ว
กลับมาแล้วพ่อ
กลับมาแล้วเหรอ มากินข้าวสิพ่อซื้อของอร่อยๆมาให้ นี่
จะประหยัดอะไรนักหนาเนี่ย บอกว่าของอร่อย เนี่ยเหรอของอร่อยพ่อ
ไม่เป็นไรพ่อกินเถอะ
อะไรของมัน พ่อ อ้าว อ้าว อ้าว
อะไรอ่ะพ่อ
แดดมันร้อน ไปเอาหมวกมาให้พ่อหน่อยสิ
จู้จี้ขี้บ่นจริงๆ วันหยุดอยู่บ้านแท้ๆ บางทีเราก็อยากจะพักผ่อนบ้าง แต่ก็เรียกอยู่นั่นแหละ ทั้งวี่ทั้งวันไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เอาน้ำมาให้พ่อกินหน่อยพ่อหิวน้ำ เอา เอา เอา
อะไรอีกอ่ะพ่อมีอะไรพ่อไม่เรียกทีเดียวเลยอ่ะ
พ่อตัดเสร็จแล้วเก็บไปทิ้งหน่อยสิ ห้าว ตั้งแต่พ่อเสียแม่แกไป พ่อคิดมาตลอดว่า จะทำยังไงให้แกโตมาอย่างดีที่สุด พ่ออยากให้แกเป็นคนที่มีวินัย กระตือรือร้นตลอดเวลา แต่บางที ก็อาจทำให้แกรำคาญ ตื่นแล้วมันสาย
โอ้ยอะไรอ่ะพ่อ
หลายๆครั้งก็อยากจะซื้ออะไรอร่อยๆ
พ่อกินเลยกัน
มาให้แกกิน สิ่งที่พ่อกินมาตั้งแต่เด็ก แล้วคิดว่าอร่อย แต่สำหรับแก อาจจะมองว่ามันธรรมดา
แม่ แม่
ตั้งแต่เสียแม่แกไป พ่อก็รู้สึกคิดถึงแม่แกมากๆจริงๆ จนบางครั้ง ไม่รู้จะเรียกใคร ก็เลยต้องเรียกแกนี่แหละ
อ้าว
เพราะพ่อมีแกอยู่คนเดียว
อ้าว
มันมีอะไรหลายๆอย่างนะ ที่พ่ออยากจะพูดให้แกฟัง แต่ไม่มีเวลาอธิบายเลย โลกก็เป็นแบบนี้แหละ อาจไม่ค่อยยุติธรรมกับเราสักเท่าไหร่ แต่เรา ก็ต้องอยู่กับมันนะ อย่างมีความสุขด้วย หวังว่าอีกหน่อย แกมีลูกแล้ว ต้องรักลูกให้มากๆนะ อยากกอดก็ต้องกอด อยากบอกรักก็บอกตรงๆ อย่าผิดพลาดเหมือนพ่อ ที่ไม่เคยทำอะไรเลย
ไป เข้าบ้านกัน
สวัสดีครับพ่อ พ่อร้องไห้ทำไมครับ
เปล่าครับพ่อไม่ได้ร้อง
เห็นน้ำตาเลยเหรอ
ไปวันนี้อยากกินอะไร
กินวิชา กินวิชา
กินชาบูด้วยไหม
ชาบูกับชา
กินไหมครับ
กิน
กินอะไร
กินวิชา
ขอบคุณมากนะครับพ่อที่ทำให้ผมโตมาอย่างดี และผมจะเป็นพ่อที่ดีแบบที่พ่อเป็นให้ได้นะ